เอ้อเมนูอะไรคะ
อ๋อ
ข้าวแกงนะฉันไม่ปลื้มเลยไม่ใช่ร่วมเลย
แกงข้าวคั่วครับ แกงข้าวคั่วใส่ไก่
ข้าวแกงนะฉันไม่ปลื้ม
อืม สูตรสูตรสูตรบอกได้ไหมสูตร
หมอใหม่เสียบด้วย
เออเป็นสูตรลับเฉพาะของ
เอาหมอใหม่เสียบด้วย
ร้านคอคนเมืองครับ
อืมตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
วันนี้อยู่ที่โคราช
เอาหมอใหม่มาเสียบ
โอ้
เอาหมอใหม่มาเสียบด้วยนั่นนะไป
อำเภอโนนไทยนะครับ วันนี้มาตกปลาครับ
แล้ว
แต่
ตัวนี้หมอใหม่
<laughs> ได้อะไร
แห้ว
ลองเอาหมอใหม่เสียบดู
<laughs> เลยกลายเป็นเมนูไก่นะครับ
หมอใหม่นั่นน่ะล้างมัน
เป็นอันนี้เป็นไก่บ้านฮะ เป็นสายพันธุ์ไก่ป่านะครับ
เสียบ
ดูดูเท้าเขาก็รู้นะครับเป็นเท้าดำเดี๋ยวนะฮะ
ใช่ที่สูง
ของจริงนะครับของจริง ของจริง ไม่ได้โม้
โอ้ยเหนียวเหนียว
เดี๋ยวมารอดูครับว่าหน้าตาของแกงข้าวคั่วจะเป็นยังไงครับ
นี่เข้ามานี่เข้าเก่ากันพง
เตาที่ใช้นะครับ
เขาไม้
เราจะเป็นเตาถ่านนะครับ
เขาเก่าเข้าที่
เตาถ่านต้องเป็นเตาถ่านจากไม้มะขามนะครับ
เขาที่กายนี่เขาใหม่ไม่มีเขาใหม่แล้ว
เพราะว่าจะให้ถ่านที่แรงกล้านะครับ
หรือเขาเก่า
อันนี้ขอ
เขาใหม่ที่
ขอปิดนะครับโลโก้นะครับ
เขาเก่า
ไม่สนับสนุนนะครับ
น้ำน้อยหลายนาจะผล
เคี่ยวกะทิให้แตกมันนะครับ
ไม่ใช่เจอฉันรักรู้ของถูกกันแล้วไง
หมดเลย
มันอยู่บ้านก็จะไม่ถูกกันด้วยเนี่ยหุงเขาเยอะเลย
เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ จนกะทิเขาแตก
ดู ดูดูอย่างพวกนี้ไว้
ระหว่างรอนะครับ อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับ แล้วก็หากิจกรรมที่มาขั้นนะครับโปรเซสนี้ก่อนนะครับ
อืมปลาสีก็
ครับ ตอนนี้นะครับ
ทำไม
กะทิเริ่มแตกตัวแล้วฮะแตกมันฮะ แล้วก็ใส่พริกแกงที่เราโขลกไปนะครับ
เดี๋ยวผมยกก่อนนะไม่ได้ว่าเดี๋ยวจะถึงวัด
คั่วให้มันหอมนะครับ นี่นะครับ
ถึงจะไม่ได้นะ
จากเมื่อกี้นะครับ น้ำมันจะเยอะนะครับเคี่ยวนะให้มันแตกตัวแตกมันนะสังเกตตรงนี้นะครับเนี่ยมันเป็นมัน
อืม
นี่เขาเรียกว่าแตกมันนะ
มีพริกเกลือ นู้นอยู่จะมาปะปลาปอกหามา เราก็ที่ได้กินเนี่ย นั่นน่ะน่าเราไปถ่ายรูปกล้วย น่าทำกับข้าวเนี่ย ทำกับข้าวถ่ายไปกินเขาชอบยืดข้าง
แล้วนะครับ เมื่อกลิ่นหอมของน้ำพริก
เขาชอบยืดข้างนิดๆวะ
เกิดขึ้นนะครับอืม
ก็มีจะได้เห็น
อืมใส่ไก่ลงไปนะครับ
น่าจะยืด
ไก่ที่เราสับนะครับ
ยืดข้างนี้ อืม เออ คิดแบบนี้ คิดแบบนี้
ครับแล้วก็คนนะครับ
อืม เนี่ยไปถาม
คั่วนะครับลงไป
โอ้ คิดเลยมากมันแบบ แล้ว เราคิด
ครับ เมื่อนะครับ
ยังไม่อาบน้ำเลยเนี่ย
ไก่ที่เราผัดนะครับแห้งนะครับ
ไปถึงห้องน้ำแล้วเอาเสื้อผ้าไปให้แล้วไม่อาบเปลี่ยนใจกลับมาเนี่ย
เพื่อเป็นการไม่สูญเสียนะครับ
แล้วก็ตาลงไปที่ไม่อาบแล้วก็ไม่อาบ
เราก็จะเติมน้ำ น้ำสะอาดลงไปในครกนะครับที่เราโขลกน้ำพริกนะครับ
จะทำให้ลืม
เพราะว่าความเผ็ด มันจะสะสมอยู่ในครกนะครับ สูตรนี้
อืม
ลองไปใช้ดูนะ เทลงไปเลยครับ
อืม ให้กินไปแล้วให้กินไปแล้วรอบนึง
เดี๋ยวคนก็รออาบแล้วเดี๋ยวคนก็รออาบ
สีสันก็ประมาณนี้นะครับ
ให้กินไปแล้ว
มันก็จะรอกันอาบดอก
ให้กินไปแล้วรอบนึง
จะรอกันอาบ อยู่ที่ตายสองคน
ระหว่างที่รอไก่สุกนะครับ
ปะก้อย
เราก็หากิจกรรมนะครับ
ปะ
ขั้นเวลานะครับด้วย
ปะก้อยไปซื้อของเล่นมาให้ซื้อรูปหัวใจมาให้ตีให้พี่เหมียวสองอันบอกให้ตีให้พี่เหมียวรู้มันไม่ให้เว้ยกูบอกว่าเมื่อแล้วเดี๋ยวยายไปซื้อให้ใหม่มันก็ไม่ให้กูเว้ย
คิดถึงบ้าน
ลูกมึงนั่นอย่างขี้เหนียว
ไม่คุยกับคุณพ่อคุณแม่เลยเหรอ
น้องเชื่อฟังง่าย
อืม
เมื่อไก่ของเรานะครับ
เชื่อฟังมากเลย
หมาหลินคุยแล้วเราโต๊ะว่า
เปื่อยแล้วนะครับ
เราจะดี
เราจะสังเกตนะครับ
อยากกินระวัง
ไม่บอกยากเลย
ระวังกระดกมันนี่
ตรงเนื้อนะครับ มันจะร่อน
นาโคก
ต้องบังคับ
กระดูกนะครับ
นา
ขนาดถึงจะยอม
เราสามารถ
ระวังกระดกมันนี่
นี่ จะหวักนะครับแทงเข้าไปได้เลยมันจะรู้สึกถึงความนิ่มกับความนุ่มของ
น้องนาโคกนา
ตั้ง
ไก่นะครับไก่บ้านนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะใส่
หมดยังกินหมดยังคะ
พวกนี้นะครับ
อันนี้น้ำหน่อยเอา
หอมแดง
เอาไหม
ถั่วฝักยาวนะครับมะเขือนะครับ
กินแล้วก็วางดีๆนะอย่าให้หกนะ
ที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่พวกที่มันไอ สุกยากๆก่อนนะครับใส่ลงไปเลย
กว่าจะยอมกิน แต่เราตั้งเยอะ
ไปทิ้งไว้ประมาณห้านาทีนะครับ ให้สุกแล้วก็เปื่อยก่อน
กินข้าวไหม
แล้วก็จะตามด้วยผักที่
อะไรเรื่องมันหาโมครึ่งแล้ว
สุกง่ายๆนะครับเปื่อยง่ายๆนะครับ
หิวข้าวก็หา
มีอะไรบ้าง
ไม่ข้าวหลังลืม
ผักนะครับก็จะมีนะครับวันนี้หาตามพื้นที่นะครับ
กินข้าวก่อน
ก็จะมีไอ้ ยอดใบยออ่อนนะครับ ชะอมนะครับเนี่ยอยู่ริมรั้วนี่เองนะฮะ
ข้าว น้ำก็ใส่
ตำลึงนะครับอยู่ไหนนะฮะ
ข้าวก่อนนะ
เอา
อยู่นู่นนะฮะ
เอาพี่เหนียวป้อนหน่อย
เสานู่นเลยนะฮะเห็นไหมฮะเสาขาวๆนะ แจ๋วนะครับ
ต้องต้องมะนาวฝนเนี่ยมาระโอ้
นะครับ แล้วก็จะมีนี่อีกนะครับ
เจ็ดร้านนั่นดิ
ค่อยๆกิน
ดอกไม้
นะครับกระเพราบ้านนะครับดูสีก็รู้นะครับ สีม่วงๆนะครับ แล้วก็ ใบมะกรูดนะครับต้นใหญ่เลยเบิ่มเลยฮะเก็บจากตรงนู้น เห็นไหมเขียวชอุ่มเลย ครับ
บอกว่าถ้าเอามะเขือมาใส่หน่อยนะดีเหลือหลาย
เรียบร้อยแล้ว
โอ้ไม่เอาเว้ย
คนนะครับ <coughs> ให้ผักของเราอยู่ในน้ำครับระหว่างรอให้สุกนะครับเราก็จะมาทำกิจกรรมคั่นเวลาก่อนครับ
ที่ลืมใส่
ครับ เมื่อ พวกถั่วพวก มะเขือนะครับสุกแล้วนะครับ เราก็ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ คือพระเอกของงานนะครับก็คือข้าวคั่วนะครับข้าวคั่วนี่เป็นข้าวคั่วที่คั่วใหม่ๆนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะมีกลิ่นหอมนะครับของข้าวคั่วนะครับ
รีวิว
เราใส่ไป ใส่ทีละนิดนะครับ คนไป
น้องยาดา
อื้อหื
อาบน้ำไปไป
อกลิ่น
เราพี่เหนือกลับมาแล้วพี่เหนือเปลี่ยนชุดแล้ว
มาเลยครับ
พี่อาบ
ไปเปิดพัดลมคุณไปนั่งเล่นกันบนนู้นไป
พี่อาบนะ
ใครต้องการหนืดนะครับก็ใส่เยอะๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆใส่ไปนะครับ คนไป น้ำแกงที่ออกมานะครับเมื่อเขาคั่วเขาอิ่มตัวนะครับ มันจะมีลักษณะแบบหนืดๆนะครับ แต่ของผมชอบหนืดๆนะครับผมใส่เยอะเลย หอมนะครับ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ เนี่ยฮะ น้ำเขาจะ จากเหลวๆนะครับกลายเป็นหนืดๆแล้ว
อ้าวมองนี่เครื่องคั่ว
นี่ครับเป็นที่มาของคำว่าแกงข้าวคั่วนะครับ
ไอ้ดีตรงนี้แหละนั่นแหละ
ใส่อีกให้มันข้นเลยนะครับ งั้นไม่สมชื่อเขานะฮะ
เรามั้ง
ได้ไหม อาบไหม
อ่า
อาบยัง
เมื่อข้าวคั่วนะครับ ยังไม่ทันหนืดครับเราก็ใส่ผักลงไปนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันหนืดแล้วเราจะคนผักยาก
ฮะ ฮะ
อาบไหมเนี่ยยายต้มน้ำให้แล้วนะอาบไหม
ใส่เข้าไป ชะอมตำลึง
ต้มน้ำต้มน้ำอยู่
ต้มไปแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวผมโจกมาที่ไหน
แล้วก็ตัวแต่งกลิ่นนะครับก็เป็น
หายป่าที่ได้ไปอาบ ป่า
อาบแล้วใส่ชุดนอน
กะเพราใบมะกรูดนะครับใส่เข้าไป
เดี๋ยวพี่พาไปอาบไหม
หอมฉุยงานนี้
อาบไหม
เออไป
อาบไหม อาบนี่ อาบนี่
อาบนี่เรื่องอาบบ้านตา เราอาบ
เอา หมดผม
เนี่ยเริ่มหนืดแล้วนะครับ
หมดผม
เดี๋ยวใส่เสื้อผ้าก่อน
หากินยากนะครับแกงข้าวคั่วเนี่ยเพราะว่ากรรมวิธีมัน เยอะมาก พอดีไอ้วัตถุดิบเราหาได้นะครับง่ายๆจากริมรั้วนั่นเองนะครับ
ปลา ปลาเช็ดตัว เขียนซะก่อน ไอ้ขนูคนหนูอยู่ตรงไหน
ขนาดไก่ยังเรียกนะครับแกงข้าวคั่วเตอะนะ โอเคนะครับสำเร็จนะครับแกงข้าวคั่วของเรานะครับเนี่ย รสชาติเป็นไงครับเดี๋ยวมารีวิวให้นะครับ ชอบเค็มเติมน้ำปลานะครับชอบนัวก็เติม ผงนัวเข้าไปนะครับ ตามใจชอบเลยนะครับหน้าตาที่ออกมาก็เป็นแบบนี้นะครับแกงข้าวคั่ว สูตรคอคนเมือง โอเค แจ๋ว ครับ เดี๋ยวมาเรามาลองชิมฝีมือนะครับแกงข้าวคั่วสูตรคอคนเมืองนะครับว่าจะมีรสชาติยังไงนะครับ อื
เราเล่นไฟมายายไปยกให้
ม สมชื่อจริงๆครับหนืดมาก ครับ เดี๋ยวนะหาเนื้อเป็นอกมัน อืม อื
มันต้องคืนนี้
มคือมากลังอืม อืม
บ้านยายบ้าน
ทีเด็ดต้องงี้ครับ
อืม
นี่เลย
ขาขึ้นรถขึ้นรถ
อืม เผ็ดคือครับอืม มะปะโถ ยอดครับ เผ็ดจิ๊กแซ่บจ๊าบ